ตำรวจ ตำรวจโทษ ออก ตำรวจได้แต้ม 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 ตำรวจโทษครับการท่าเรือได้แต้ม
สิบเท่าครับ
การท่าเรือได้แต้ม ตำรวจได้แต้ม
สิบเอ็ดสิบสองครับการท่าเรือเสิร์ฟ โอ้โหสนิทเลยครับ
การท่าเรือได้แต้ม
สิบสองเท่าตำรวจเสิร์ฟ แมนออก
ตำรวจได้แต้ม
ชายชนชายระหว่างทีม
สิบสองสิบสามครับ
ชมรมตะกร้อจังหวัดชลบุรีพบกับทีมสโมสรตะกร้อปตทระยอง
ตำรวจได้แต้ม
ขอเสียงปรบมือต้อนรับกรรมการผู้ตัดสินผู้จัดการทีมผู้ฝึกสอนและนักกีฬา
สิบสอง
สี่สิบสองครับแต้มเดียวเกม
เสียครับออกนอกวง
รายชื่อนักกีฬาทีมชมรมตะกร้อจังหวัดชลบุรีประกอบด้วยหมายเลขเจ็ดอาสาสมัครทหารพรานธีรเทพ
การท่าเรือได้แต้ม
เป็นแต้มของ
ยานาสิริ
หมายเลขเจ็ดครับส่งครับ
การท่าเรือครับ
บุญนำผู้ฝึกสอนอาจารย์ภู
สิบสี่
สิบสามต่อสิบสี่ครับการท่าเรือเสิร์ฟ
ริศแผ่นศิลาอาจารย์สกลจันบัว รายชื่อนักกีฬาทีมโพลิสประกอบด้วยหมายเลขสิบสี่ร้อยตำรวจเอกปรีชาวรังชัย
ตำรวจได้แต้มสิบห้าสิบสามเปลี่ยนครับนักกีฬาเส้นหลังครับ
หมายเลขสิบสองร้อยตำรวจโทโยธินปันศรีหมายเลขสิบแปดสิบตำรวจโทสุภกิจแก้ว
เปลี่ยนแดน ศูนย์ ศูนย์ การท่าเรือได้แต้ม ตำรวจได้แต้ม
ระยองได้แต้ม
ชมรมฟุตบอลทีมโรงกีฬาเทศบาลนคร
พร้อมตำรวจได้แต้ม การท่าเรือได้แต้ม การท่าเรือได้แต้ม การท่าเรือได้แต้ม